ขาที่ผมต้องการจะดูดตะกั่วนะครับ กดแช่ไว้แป๊บนึงนะ ให้ตะกั่วมันละลายทำได้เลยนะ เนี่ยครับเห็นไหม ตัวที่ขานะ ถ้าสังเกตตัวที่ขาก็คือเนี่ยมันไม่มีตะกั่วแล้วนะเห็นไหม เกลี้ยงเลย สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวเป็นปากกาดูดตะกั่วไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นของยี่ห้อ YIHUA นะครับ ซึ่งรุ่นที่ผมซื้อมาเนี่ยจะเป็นรุ่น 929DV นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าตัวนี้นะครับจะใช้งานยังไง แล้วก็รูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะครับผมนะครับ แล้วก็ใช้งานแตกต่างกับ ปากกาดูดตะกั่วแบบปกติยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาสาธิตให้ดูนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับผมนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่ม unboxing กันดูข้างในนะครับ ตัวกล่องเนี่ยเวลาเราซื้อมามันจะเป็นแบบนี้มานะครับ เนี่ย นี่นะครับ คือมันจะลักษณะคล้ายๆกับหัวแร้งนะครับ แต่ปลายตรงนี้มันจะมีรูนะครับ ซึ่งเอาไว้ดูดเนี่ยมันจะมีกระบอกดูดตัวนี้อยู่ นะเป็นที่กดแบบนี้ เหมือนที่ดูดตัวปกตินะเนี่ยนะครับ เป็นที่ดูดแบบนี้ นะครับ แล้วก็ปลายทิปตรงนี้เขาเรียกปลายทิปนะหรือว่าปลายหัวนะจะมีให้2ขนาดก็คือเป็น1กับ 1.2 มิลนะครับ ตอนนี้ผมใส่อยู่เนี่ยมันจะเป็น 1.2 นะ ที่มันติดมากับตัวเครื่องเลยนะ แล้วก็จะมีหัวที่เขาแถมมาให้เป็นอันเล็กแบบนี้ นะครับ เป็นหัว 1 มิลนะ แล้วก็พร้อมกับลวดอันนึงนะ เอาไว้แหย่เวลาที่มีตะกั่วเข้าไปติดขัดอยู่ในรูนะครับ นี่รูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็มี LED ตรงนี้ดวงหนึ่งเวลาเราเสียบปลั๊กไฟมันจะขึ้นนะ แล้วก็ยังสามารถถอดได้นะ เวลาเราถอดเนี่ยเราต้องกดตรงนี้เข้าไป2ข้างนะ มันจะเป็นเหมือนกับกระป๋องนะครับ เนี่ยเวลาเราแกะออกมานะเนี่ยครับ เวลาเรากดปุ๊บมันก็จะเป็นวาล์วอยู่ข้างในนะ เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยเป็นคล้ายๆกับหลอดฉีดยา เป็นวาล์วอยู่ข้างในแบบนี้ เราก็ใส่ให้มันลงร่องแค่นี้นะครับ มันจะมีร่องมันอยู่นะครับ เวลาเราถอดทำความสะอาดเนาะนะครับ แล้วก็เวลาใส่กลับก็คือว่าใส่เข้าไปได้เลยนะครับ เอาด้านที่กดออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ แค่นี้นะครับ นี่แค่นี้มันก็จะลงร่องนะครับ เนี่ยนะเวลาเราลองเทสดูก็ได้นะครับ เนี่ยเวลาเรากดแล้วเอามืออุดปลายไว้ครับ เนี่ยมันต้องเป็นสุญญากาศแบบนี้ แล้วเราปล่อยมันก็ค่อยเด้งนะครับ แล้วตัวตะกั่วนะครับ มันหลอมเหลวแล้วก็ดูดเข้าไปได้เลยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้สำหรับตัวเครื่องนะ นี่นะครับ ในกล่องก็จะมีให้แค่นี้ มีหัวทิปให้1อัน แล้วก็มีเหล็กเอาไว้แยงนะ เอาไว้แย่เวลาแบบมันอุดตันนะครับผม ทีนี้นะครับ ถามว่าทำไมต้องซื้อใช่ไหม คือเดิมเนี่ยวิธีเก่านะครับ มันจะเป็นตัวนี้ อันนี้คือหัวดูตะกั่วนะ หรือว่าปากกาดูตะกั่วแบบที่ไม่มีไฟฟ้านะครับ เนี่ย คือมันจะดูดได้อย่างเดียวนะ เนี่ย มันจะดูดได้อย่างเดียวครับ วิธีการใช้งานนะ แบบรุ่นเก่าก็คือเนี่ย สมมติว่าเราต้องการจะดูดตะกั่วออกจากขาตรงนี้ เพื่อที่ว่าเราจะเอาอุปกรณ์ connector ตัวนี้ออก เวลาเราใช้งานเนี่ย เราก็ต้องเอาหัวแรงนะมาจี้ที่ตะกั่วตัวนี้นะ ตรงขามันเนี่ยนะครับ ให้มันละลายแบบนี้นะครับ พอมันละลายเสร็จปุ๊บเนี่ยครับ เราก็เอา ที่ดูดตะกั่วเนี่ยกดนะครับแล้วก็ดูดเข้าไปแบบนี้ คือเขาจะใช้งานแบบนี้นะครับ ซึ่งบางทีเนี่ยเราต้องทำหลายครั้งนะ เพราะว่าขณะที่เราเอาหัวแรงไปจี้ไว้เนี่ยตะกั่วมันหลอมเหลวใช่ป่ะพอเรายกตะกั่วออกแล้วเราเอาที่ดูดตะกั่วเข้าไปดูดเนี่ยนะครับถ้าเราไม่รีบเอาเข้าไปดูดเลยเนี่ยบางทีตะกั่วเนี่ยมันคืนตัวนะครับแล้วมันก็จะดูดไม่ได้นะดูดยากนะครับผมนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ คือมันก็ใช้ได้ เพราะว่าแต่ก่อนอ่ะเขาก็ใช้กันแบบนี้นะครับ แต่ทีนี้เนื่องจากว่าคือระยะเวลามันผ่านไปเนาะเทคโนโลยีมันก็พัฒนาเขาก็เลยเอาหัวแรงเนี่ยมารวม อยู่ในนี้เลย เพื่ออะไรเพื่อเวลาที่เรา เสียบปลั๊กปุ๊บเนี่ยหัวตรงนี้มันร้อนใช่ไหมเราไม่ต้องใช้หัวแรงแล้วไงเราก็แค่กดตรงนี้ กดมารอไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะดูดนะแล้วก็เอาตัว หัวของปากกาดูดเนี่ยเข้าไปปักไว้ที่อุปกรณ์ได้เลยแบบนี้นะครับพอปักเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ เรากดดูดปุ๊บนะครับ มันก็เข้าไปเลย โดยที่เราไม่ต้องยกหัวไงนะครับ มันเลยทำให้เราทำงานได้เร็วกว่านะครับผมนี่อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองทดสอบการใช้งานจริงกันดูว่าเฮ้ยเนี่ยถ้าผมดูดไปแล้วอันนี้ผมยังไม่ใช้นะ ผมใช้เป็นของเก่าอยู่หลายทีหน่อยนะครับ กว่ามันจะสะอาดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาลองดูซิว่าไอ้เจ้าแบบนี้มันจะดีกว่ามากขนาดไหนนะครับ หรือว่าจะทำมาให้เราจบงานเร็วไหมนะครับผม โอเคครับก็เดี๋ยวเรามาลองทดสอบกันดูนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามถ่ายให้ใกล้ๆที่สุดเนาะจะได้มองง่ายๆนะครับผมนะครับ อันนี้เป็นตัวหัวแรงนะครับ เวลาที่เราจะใช้งานเราก็ถอดสายตรงนี้ออกนะครับขี้ออกมาแล้วก็ไปเสียบปลั๊กเนาะนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่า เสียบปลั๊กแล้วมันจะมีไฟอะไรติดไหมนะครับผมนะครับ ก็หาอะไรมาลอง ที่หัวแรงนี้นิดนึงนะครับ เพราะว่า มันร้อนนะครับ เราต้องเสียบปลั๊กทิ้งไว้นิดนึงนะ คล้ายๆหัวแรงเลยเสียบทิ้งไว้สักประมาณ5นาที10นาทีนะ ให้มัน มีความร้อนที่หัวก่อนนะครับเราค่อยเอาไปใช้งานเนาะตอนนี้ผมเสียบแล้วนะครับ จะสังเกตได้ว่า ไฟมันติดแล้วแบบนี้เห็นไหมไฟมันกระพริบอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้ใช้งานนะ เพราะว่า มันยังไม่ร้อนนะครับ เดี๋ยวเรารอแป๊บหนึ่งนะ โอเคครับ ตอนนี้นะครับก็ เริ่มร้อนแล้วนะ เดี๋ยวผมจะเทสนะครับ โดยการที่ผมจะเอาตะกั่วนะนี่ครับ ตะกั่วมาแตะๆที่ปลายหัวนะนี่ครับ ถ้าแตะแล้วมันละลายก็โอเคแล้วนะครับ เนี่ยละลายแล้วนะ ตะกั่วละลายแล้วนะครับผมนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่ม กันเลยนะครับ ว่าเฮ้ยมันจะใช้งานได้ดีไหมนะ ผมขอซูมนิดนึงนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ ตรงนี้เดี๋ยวเชื่อมตรงนี้นะครับ3ขาที่เหลือเนาะ นะครับ เวลาใช้งานก็ง่ายมากๆนะครับ แค่เรากดปากกาลงไปนะครับ ถ้าสมมุติว่าไอ้ตะกั่วของเพื่อนๆเนี่ยนะครับ มันเป็นบอร์ดที่ใช้งานมานานแล้วนะ อาจจะต้องใช้ฟักช่วยนิดนึงนะครับ เพื่อให้ตะกั่วมันหลอมเหลวได้ดีขึ้นนะครับ นี่นะ แตะไปนิดนึงพอนะครับ ใส่ไปนิดนึง แตะๆนะครับ ไม่ต้องไปเยอะนะครับ แตะไปนิดเดียวพอ นะครับ ให้มันแตะๆไปที่ตัวบอร์ดนิดเดียวก็พอนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะทำการดูดนะครับ ตะกั่วอันนี้ออกนะครับ สังเกตที่ปลายหัวนะครับ ตัวหัวเนี่ยมันยังมีตะกั่วติดอยู่นะ ยังไม่ได้ดูดนะครับ ตอนก่อนเราใช้เราต้องทำการ กดตรงนี้นะนี่ครับกดเข้าไปกดตรงนี้เพื่ออะไรเพื่อที่เราจะทำการเตรียมที่จะกดให้มันเด้งออกมาหรือว่าดูดนั่นเองนะครับผมนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะทำการ ดูดแล้วนะครับขอซูมนิดนึง นี่นะครับอย่างนี้เนาะนะครับแล้วผมก็จะกด ไปปากกาลงไปที่ตัวขานะครับ นี่นะครับแล้วรอแป๊บหนึ่งนะครับให้มันละลายหรือว่าให้มันร้อนถึงนะครับจนตะกั่วละลายก่อนนะครับแล้วเราค่อยกดปากกาให้มันดูดตะกั่วออกมานะครับผมนี่นะ นี่นะครับเราจะได้ยินเสียงอยู่นะครับเนี่ยนะพอเรากดปุ๊บนะครับนี่ครับครั้งเดียวใสเลยเห็นไหม นะครับตะกั่วหายไปเลยนะครับถ้าเราใช้ไอ้เจ้าที่ดูดปกติแบบเนี้ยเนี่ยแบบเนี้ยที่ผมใช้เมื่อกี้ที่ลองให้ดูตอนต้นคลิปครับมันต้องทำหลายรอบไงนะครับมันก็จะเสียเวลานะครับแต่เดี๋ยวผมดูดให้หมดเลย เดี๋ยวผมจะทำการดูดอีก2ขาที่เหลือนะครับก็คือขา1ตรงนี้นะกับขา2เนาะ นะครับเหมือนเดิมนะครับก็เอาตัวปลายปากกาตรงนี้นะกดก่อน นะครับเพื่อทำการเตรียมตัวดูดเนาะแล้วเราก็จะไปดูดที่ขาตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมขอซูมนิดนึงนะครับโอเคนี่นะครับ ผมก็จะกดไปที่ขาที่ผมต้องการจะดูดตะกั่วนะครับ เนี่ยครับ กดแช่ไว้แป๊บนึงนะให้ตะกั่วมันละลายเราจะได้ยินเสียงตะกั่วมันแบบละลายเลยนะครับ พอสักแป๊บนึงอ่ะนะครับเรารู้สึกว่าเฮ้ยตะกั่วมันละลายดีแล้วนะเราก็กดปั๊มได้เลยนะ เนี่ยครับให้ปากกามันดูดเนี่ยเสร็จแล้ว ใช้โคตรง่ายครับ เดี๋ยวผมดูดอีก2ขาที่เหลือ ถอดมาเลยดีกว่า เนี่ยเราจะได้ยินเสียงนะเหมือนตะกั่วมันวิ่งอยู่ครับ มันละลายไง เนี่ยครับ หลุดเลยอ่ะง่ายมากนะครับ อุ้ยใช้ดีใช้ดี มันทำให้เราประหยัดเวลานะครับเวลาที่เราใช้เครื่องมือพวกนี้นะครับไม่งั้นมันต้องดูดหลายรอบแล้วต้องคอยมาขยับตัวแจ็คข้างล่างมันจะช้านะครับผม นี่ครับตอนนี้ เห็นไหม ตัวที่ขานะถ้าสังเกตตัวที่ขาก็คือเนี่ยมันไม่มีตะกั่วแล้วนะเห็นไหม เกลี้ยงเลย โอเคครับก็เมื่อกี้เราดูดไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะถอดออกมาเฮ้ยหลุดเลยวะ <laughs> เฮ้ยหลุดเลย หลุดออกมาเลยนะครับ ดีเนาะไม่งั้นอ่ะบางทีอ่ะเนี่ยขนาดปริ้นเป็น2ชั้นนะเห็นปะ นะครับปกติเวลาที่เราดูดตะกั่วเนี่ยอันนี้คือผมเคยใช้เจ้าตัวนี้ครั้งแรกนะปกติเมื่อก่อนผมใช้คือผมใช้ไอ้ดูดที่ดูดแบบนี้แหละนะครับมันก็ต้องดูดหลายรอบมากนะครับคือต้องให้ตะกั่วเนี่ยมันละลายไปถึงฝั่งนี้ก่อนนะไม่งั้นนะมันดูดตะกั่วจากฝั่งนี้ออกไปไม่หมดนะมันก็จะติดอยู่ที่ขาอีกด้านนึงนะเนี่ยดูที่ขาของ IC ผมนะ เนี่ยครับดูที่ขาของ connector ผม นะครับตอนนี้เห็นปะเกลี้ยงเลยอ่ะ เนี่ยเมื่อกี้ผมยกขึ้นมาขามันหลุดเลยอ่ะเนี่ย ไม่มีตะกั่วอยู่เลยอ่ะเนี่ยหลุดออกมาเลย เฮ้ยใช้ดีนะไม่คิดว่ามันจะแบบเนี่ย เคาะก็หลุดแล้วอ่ะนะครับ เดี๋ยวผมลองตัว C ตรงนี้ นะครับอีกสักตัวแล้วกันนะเดี๋ยวลองถอดมาดูว่า มันจะง่ายเหมือนเดิมไหมนะเดี๋ยวผมอาจจะแต้มน้ำยาไว้นิดนึงนะ อันนี้เขาเรียกฟักนะเราแต้มไว้นะครับมันก็จะทำให้เราตะกั่วเนี่ยมันหลอมเหลวได้ไวนะแล้วก็มันวิ่งอ่ะตะกั่วเวลามันวิ่งปุ๊บมันจะหลอมไวมากนะครับพวกนี้ แล้วก็ ปั๊มนะครับแล้วก็ดูด นะครับใสเลยนะครับเห็นไหมเนี่ยใสเลยหายไปเลยนะ อ่ะเดี๋ยวอีกขาหนึ่ง อาจจะต้องใช้ความคุ้นชินนิดนึงนะในระยะเวลาในการที่เรากดแช่ไว้เพื่อให้ตะกั่วมันวิ่งอ่ะนะครับแต่นี่มันเป็นบ่อ2ชั้นไงมี2ฝั่งผมก็เลยแช่นานหน่อยนะครับ แล้วกดทีเดียวเนี่ย อันนี้ผมดูดแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูว่าจะถอดออกไหม ให้ดูตะกั่ว เห็นปะตะกั่วมันหายไปแทบหมดเลยอ่ะ นะครับแล้วลองมาดึงดูเฮ้ยหลุดเลย หลุดเลยนะครับเห็นปะง่ายมากอ่ะถอดง่ายไปเลยอ่ะ เฮ้ยดีนะเนี่ยตะกั่วมันละลายถึง อีกฝั่งหนึ่งอ่ะมันร้อนอ่ะนะหัว ถือว่าโอเคนะครับไม่ขี้เหร่เนาะนะครับเดี๋ยวผมถอดเล่นดูอีก2ตัว แล้วก็กดก่อนเหมือนเดิมนะแบบนี้นะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปที่ตัวขามันนะครับ แล้วก็รอแป๊บนึงนะให้มันร้อนนิดนึงแล้วกดดูดทีเดียวเลยนะครับ ใสเลยนะครับ นี่นะครับ เฮ้ยมันดีนะเนี่ยเดี๋ยวลองถอดให้หมดเลยดีกว่านะ อยากรู้ครับเดี๋ยวถอดให้หมดเลย ใช้ง่ายมากนะครับไวเลยอ่ะปกติดูแบบนี้นะถ้าเป็นปริ้นที่เป็น2 layer นะ2ฝั่ง2ชั้นแบบเนี้ย โอ้เวลาจะถอดมันทีนะมันต้องคอยขยับนะครับเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งมันไม่ร้อนนะ นี่ให้ดูแผลครับ เป็นไง ตะกั่วหายไปเกลี้ยงเลยนะเห็นปะครับทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดึงดูนะครับเดี๋ยวผมจะลองดึงตัว C ที่ผมดูดอันนี้ออกมานะครับ เนี่ยหลุดเลยไม่ได้ขยับอะไรเลย หลุดเลยนะครับแล้วดูอีกฝั่งหนึ่ง ดูที่แผง PCB ครับเห็นปะมันไม่เสียหายเลยอ่ะ เนี่ยเวลาเราใช้อุปกรณ์ดีๆมันดีแบบนี้แหละนะครับถือว่าใช้งานได้ดีนะครับแต่ว่าร้อนมากเลยนะเท่าที่ผมลองจับดูคือตัวหัวแรงเนี่ยมันมีความร้อนออกมาเยอะเลยนะครับก็ ลองเอามาทำให้ดูแล้วนะเป็นไงงานสวยเลยอ่ะนะครับใช้ได้ไวกว่าตัวแบบเก่าเยอะมากๆนะครับผมนะครับแต่ที่ผมสัมผัสได้เลยก็คือความร้อนนะตัวความร้อนของตัวหัวเนี่ยนะครับหัวตรงเนี้ยนะครับมันร้อนมากเลยนะครับเวลาใช้งานอาจจะต้องหาฐานอะไรมาลองนิดนึงนะอันนี้เป็นฐานวางหัวแรงเก่านะผมเอามาใช้ร่วมกับตัวนี้เนาะนะครับมันก็จะไม่ไปโดนตัวพื้นนะครับผมนะครับก็ ใช้งานได้ดีทีเดียวนะครับในกรณีที่เราเอาไปใช้นะแล้วมันเกิดการอุดตันที่หัวก็ให้ใช้ตัวเหล็กแหย่นะแหย่เข้าไปในรูตรงนี้ได้นะครับผมนะครับระวังนิดนึงเพราะว่ามันร้อนมากเลยนะเนี่ยขนาดผมเอามือห่างๆยังมีแบบไอร้อนออกมาเลยนะครับก็ลองดูครับอันนี้ผมซื้อมาใช้ผมเองนะเลยเอามารีวิวให้ชมนะครับนี่นะรุ่นนี้เลยนะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นข้อมูลนะครับ แล้วก็เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังหาวิธีการใช้งานนะครับแล้วก็ข้อมูลของเจ้าตัวปากกาดูดตะกั่วไฟฟ้าแบบนี้อยู่นะ รุ่นนี้อยู่นะครับผมนะครับ หรือว่าเพื่อนๆท่านไหนที่ใช้รุ่นอื่นก็ได้ แล้วอยากจะรู้วิธีใช้งานจริงๆมันเป็นยังไงก็ลองเข้ามาดูคลิปของผมเป็น guideline ได้นะ หวังว่าจะได้ความรู้แล้วก็ได้ข้อมูลไปนะครับ ในการนำไปประยุกต์ใช้นะครับต่างๆได้นะ ยังไงก็ฝากไว้สักหนึ่งคลิปนะ แล้วเดี๋ยวไงเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไปแล้วเดี๋ยวรอมันร้อน เดี๋ยวรอความร้อนนี่มันหายก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะเก็บแล้วนะครับ